แหมวันนี้เรียกได้ว่านะครับโอ้โหครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็พายุเข้าภาคอีสานเนี่ยแทบจะทุกจังหวัดเลยก็ว่าได้นะ มีที่ไหนตกกันบ้าง ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับอยู่ใกล้โรบินสันนะถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองก็หลายๆท่านถามมานะครับอยู่ที่ไหนกันแน่พี่ต่ายอยู่ที่อีซูซุบุรีรัมย์นะครับอยู่ใกล้โรบินสันนั่นเองใครจะมาหาก็มาหาได้เลยปักหมุดอีซูซุก็ได้หรือไม่ก็ปักหมุดที่โรบินสันก็ได้ ครับอยู่เส้นนอกเมืองนะครับผมวันนี้นะจะมีอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆมันเป็นรถที่เอาจริงๆถ้าสีนี้รุ่นนี้หลายๆท่านอาจจะเห็นแล้วแหละอยู่ข้างหลังพี่ต่าย มันนานมากมันนานๆอาจจะเห็น จริงๆไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่แล้วก็ไปดูในรูปของในโทรศัพท์เนี่ยมันไม่มีให้ด้วยนะครับพี่ต่ายไม่ได้เก็บไว้เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เขาจะถูกปล่อยออกไปแล้วเราก็ต้องมาถ่ายนิดนึงนะครับคันนี้จะเป็นของเซลล์หนึ่งนะครับที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าวันนี้นั่นเองก็ขอยืมเขามาถ่ายด้วยกันแล้วก็สีที่เราเห็นใช่ไหมทุกคนมันเป็นสีที่เรียกว่าโอ้โหดำทะมึนดำเงามากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว X Series Speed 4 ประตูคันนี้ ราคาเงินสดของเขานะ จะอยู่ 831,000 บาทคุณจะได้สีเงาๆไปแบบนี้เลยเรียกได้ว่าเงาฉ่ำเงาตาแตกเลยก็ว่าได้นะครับพร้อมกับเอกลักษณ์ของเจ้าตัว X Series ที่เป็นสติกเกอร์ติดที่ฝากระโปรงรุ่นอื่นนะครับรุ่นตรงนู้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 นนะครับไม่มีเราก็สามารถไปซื้อใส่เพิ่มนะแต่ว่าคันนี้เขาไม่ต้องใส่เพิ่มนะครับกระจังหน้านะครับขอดูคันนู้นนะนู่นครับจะเป็นโครเมียมใช่ไหมแต่ว่า X Series เนี่ยเขาแตกต่างนะครับเอกลักษณ์เขาชัดเจนมากๆเลยด้วยเขี้ยว2ชั้นเป็นสีดำแดงนะครับโลโก้ Isuzu ก็จะเป็นสีแดงสดนั่นเองเขี้ยวจะเป็นสีเลือดหมูนะครับแดงเลือดหมูนะไฟหน้า Isuzu Vision by LED ปรับระดับสูงต่ำได้นะครับไฟสูงไฟต่ำใช้เพียงแค่หลอดเดียวเท่านั้นไฟ daylight นะครับ เวลาที่บรรยากาศโพล้เพล้แบบนี้นะครับนี่ เราไม่ต้องเปิดไฟหน้านะครับเดี๋ยวไฟ daylight เขาส่องสว่างเองนะครับให้รถคันที่สวนมานะเห็นเราได้แบบชัดเจนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาให้ชุดสเกิร์ตนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัว X Series เลยเรียกได้ว่าลงตัวสุดๆกันเลยทีเดียวด้วยเคลือบเคฟล่ามาให้นะครับแล้วก็ชายสเกิร์ตของเขาก็จะมีเจ้าตัวเดินด้วยลิ้นสีแดงนั่นเอง ความปลอดภัยที่ให้มาในรุ่นนี้นะครับก็ถือว่ามาครบมาเต็มกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเบรก ABS เวลาที่คุณต้องเบรกฉุกเฉินเนี่ยนะครับเขาจะทำหน้าที่ในการป้องกันไม่ให้เจ้าตัวคาลิปเปอร์เนี่ยมันล็อกตายนะครับกำจานเบรกแบบไม่ปล่อยนะมันจะจับปล่อยจับปล่อยเร็วๆมากมันทำให้ตัวล้อรถเนี่ยไม่ล็อกตายนะครับพูดง่ายๆมันไม่ลากล้อนั่นแหละทำให้เราสามารถควบคุมทิศทางได้นั่นเองในขณะที่เราหักหลบสิ่งกีดขวางนะครับ แต่อย่าประมาทนะบอกไว้ก่อนนะ <laughs> ตัวยางนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นยาง 215 70 16นะครับหมายความว่าหน้ายางนะครับอยู่ที่ 215 มิลนะครับแก้มยาง 70 แล้วก็ตัวล้อแม็กซ์ของเขานะครับเป็นแม็กซ์สีปัดเงา 16 นิ้วเลยทีเดียวน็อตล้อ 6 ตัว มาพร้อมกับการสะเทือนที่ให้ความนิ่มนวลลงตัวสุดๆนะครับด้วยคอยสปริงเหล็กกันโคลงมีโช้คอัพแก๊สให้ด้วย อีกหนึ่งอย่างนะครับที่พี่ต่ายชอบสุดๆกันเลยทีเดียว เจ้าตัว X Series คันนี้นะครับเขาก็จะมีเจ้าตัวชุดสเกิร์ตด้านหน้าด้านข้างนะครับโอ้โหลงตัวกันสุดๆเลยทีเดียว พอๆกับรถสปอร์ตเลยนะแต่เขาก็เป็น X Series เขาก็มาในเชิงรถสปอร์ตนั่นแหละรถสปอร์ตในอะไรเขาเรียกว่านะ รถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์เชิงพาณิชย์นะครับเขานี่แหละนะแล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำเงาไฟเลี้ยวแบบ LED มีมาให้สัญลักษณ์ของเจ้าตัว X Series มีมาให้คันนี้นะครับโอ้โหมีการใส่กันสาดเรียบร้อยมือเปิดแหมน่าจะเอาตัวโครเมียมปิดตรงนี้แต่ไม่เอาจานรองเอาโครเมียมปิดตรงนี้ดูสวยขึ้นอ้าวแต่ก็เขาชอบแบบนี้เรื่องของเขา <laughs> หัวร้านไม่ต้องไปเสนอเหงือกเขาชอบแบบนี้เขาชอบแบบนี้ <laughs> สิทธิ์ใครสิทธิ์มันนะครับกระบะไลเนอร์ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับถ่ายเสร็จแล้วก็อย่าลืมเอาตะกร้ากุญแจออกด้วยเพราะว่ามูลค่าหลายล้านมากเลยตะกร้าอันนี้บอกไปก่อนเลยนะครับไม่ใช่ลูกค้าติดไปถึงบ้านแล้วบันเทิงนะหัวร้านไล่ฝ้ากระจกด้านหลังมีมาให้นะครับแล้วก็ ตัวไฟเบรกดวงที่3อันนี้ข้อดีของไฟเบรกดวงที่3พี่ต่ายก็บอกไปหลายคลิปแล้วแหละว่ามันอยู่สูงสุดนะเวลาที่เราเบรกนะครับด้วยความที่เป็นหลอด LED อีกด้วยเนี่ยมันจึงทำให้คันหลังเห็นเราได้ชัดเจนเสียงฟ้าร้องแล้วทุกคนลองได้แต่อย่าผ่านะจ๊ะช่วงนี้ไม่ได้สาบานแก่ใครนะตัวล้อหลังนะครับก็จะเหมือนกันนะแม็กซ์ด้านหลังด้านหน้าใช้ขนาดเดียวกันไซส์โรงงานนะครับก็เอาจริงๆตัวแม็กเดิมๆนะครับมันจะหุบไปประมาณสักนิดหนึ่งอ่ะประมาณสัก ครึ่งนิ้วประมาณนี้นะครับครึ่งนิ้วนิ้วหนึ่งประมาณนี้แม็กเดิมของเขานะ มันจะไม่พ้นซุ้มล้อแต่ถ้าเราใส่แม็กก็ มันก็จะ แม็กบางรุ่นอย่างพวก 8.5 มันก็จะพอดีซุ้มล้อนั่นเอง ตัวชุดสเกิร์ตนะครับด้านหลังก็โฉบเฉี่ยวไม่แพ้กันนะครับกับด้านหน้าแล้วก็การสะเทือนด้านหลังรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวแหนบ4ประตูใช้แหนบเป็นแค่3แผ่นนะครับเวลาที่เอารถไปจัดทรงแล้วไม่ต้องโทรมาทวงแหนบคืนนะ <laughs> ขอแหนบคืนอะไรเงี้ยแหนบมันมีแค่3แผ่นนะครับทุกคนแล้วก็ตัวยางอะไหล่นะครับก็จะเป็น16เช่นเดียวกัน วันนี้พี่ต่ายถ่ายคลิปนะครับก็ ยังไม่ได้ test เสียงเลยปกติบางทีเราเสียบไมค์แล้วอย่างเงี้ยเฮ้ยพูดไปจนจบคลิปนะครับเสียงมันไม่เข้าวันนี้ไม่ได้ test เลยถ่ายเลยอ่ะไม่เป็นไร นะครับถ้ามันไม่เข้าก็เดี๋ยวค่อยพากทับใหม่เนาะ ตัวชุดสเกิร์ตนะครับด้านหลังก็มีมาให้ลักษณะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดด้วยสีแดงเลือดหมูนะครับชายสเกิร์ตด้านล่างก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวเส้นสีแดงนะครับสติกเกอร์ที่เปิดฝาท้ายก็มีให้นะครับก็จะเป็นสีแดงเทานั่นเองส่วนสีดำที่มันตัดมาตัวนี้เป็นสีของตัวรถเขานะ จุดเด่นอย่างหนึ่งคือคนอื่นเขาใช้ Isuzu ที่เป็นสีโครเมียมไม่ของฉันเนี่ยจะใช้ เฮ้ยเหมือนฝนตกว่ะจะใช้โลโก้ของ Isuzu ที่เป็นสีแดงนะครับมันก็จะเข้ากับ โลโก้ของ Isuzu King ยนต์เช่นเดียวกัน ทีนี้ก่อนที่ฝนจะมาทุกคนเมื่อกี้มันเริ่มตกเดี๋ยวรถเขาจะเปื้อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในแล้วก็จะถ่ายรอบรถไว้นิดนึง ส่วนเครื่องยนต์นะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,900 ซีซี 150 แรงม้านะครับ 350 นิวตันเมตรนะครับ ไม่มีเครื่อง 3.0 ให้เลือกนะ แล้วก็ไม่มีเกียร์อัตโนมัติให้เลือกเช่นเดียวกัน ลูกค้าท่านใดนะครับอยากไปเกียร์อัตโนมัติก็ไปในเกรด LDA เลย พังพังพังเสร็จแล้วทุกคนนะครับ ตัวของ X Series นะครับแน่นอนแหละด้วยความที่มันเน้นความสปอร์ตใช่ไหมมันก็จะมีสีดำสีแดงตัดมาไม่ว่าจะเป็นแผงด้านข้างประตูดาบมันเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นสีดำ piano black ตัดกับตัวสีแดง สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าก็จะเป็นสีดำ piano black หรือว่าดำเงาเช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะมาพร้อมกับที่ใส่ขวดน้ำจุกๆเลยนะ 1.5 ลิตรลูกค้าใส่ได้เลยลำโพงตัวนี้มีลำโพงจริงๆนะครับมันมีลำโพง 6 ตัว แล้วก็ตัวพยางปูพื้นเรียบร้อยภายในออกแบบให้มีความสปอร์ตนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าบุหลังคามาในโทนสีดำนะครับตัวเบาะเนี่ยก็เป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมสีดำแดงนะครับแบบนี้เลย เดินโดยด้ายสีแดงนะแล้วก็ ที่นั่งตอนที่2นะครับออกแบบให้มีความโอ่อ่านั่งได้สะดวกสบายนะครับเราสามารถเปลี่ยนอิริยาบถนะครับนั่งไขว่ห้างก็ได้ตอนที่เราเดินทางนะครับจะได้ไม่เมื่อยนั่นเองสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าฝั่งผู้ขับขี่ก็เหมือนผู้อื่นนั่นแหละนะครับแล้วก็เบาะที่นั่งด้านหน้านะครับก็จะมาพร้อมกับเบาะผ้าเกรดพรีเมียมทรงสปอร์ตนะครับด้านข้างมันจะมีปีกขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับนี่ อันนี้เขาเป็นรถคนอื่นไงเราก็ไม่ได้แกะเนาะ มันเหมือนแอบลักกินขโมยกินไงไม่ได้แอบถ่ายเนาะนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์ของไม่ใช่สติกเกอร์เป็นหมอนรองนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ของ X Series ของเขาบริเวณคอนโซลด้านหน้ามีการเดินเส้นนะครับด้วยสีแดงแล้วก็ตัดสีดำบริเวณคอนโซลบุไม่บุนุ่มโทษทีนะครับแต่ว่าลักษณะการออกแบบเนี่ยมันมีความล้ำสมัยนะจอ 7 นิ้วนะครับรองรับในส่วนของสมาร์ทโฟน Android iOS ได้หมดเลยนะแล้วก็ตัว Air นะครับสามารถปรับแยกทิศทางได้ที่ชาร์จแบตเตอรี่ก็มีแบบ USB มาให้เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดพร้อมโหมด Revtronic มันยังมีเจ้าตัวเกียร์ Overdrive นะที่ให้ความประหยัดน้ำมันก็คือเกียร์ 5 เกียร์ 6 ประหยัดทั้งคู่เลย พวงมาลัยนะครับปรับได้4ทิศทางนะแล้วก็มีฟังก์ชันที่ควบคุมพวงมาลัยได้ด้วยนั่นเอง กุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทสะดวกสบายมากๆเวลาที่เราจะเข้ารถนั่นเองไม่ต้องไปไขก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ย <laughs> อ่ะโอเคนะครับก็ตอนนี้จบคลิปไปแล้วเดี๋ยวพี่ต่ายจะรีบถ่ายไว้เนาะเราจะเอาลงเพจนะครับ ลูกค้าท่านใดจะดูก็เข้ามาดูได้ก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ